เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกในช่วงนี้นะคะเราไปติดตามปัญหาที่ถือว่าเป็นเรื่องคาราคาซังนะคะเกี่ยวกับกรณีของการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยเมื่อปลายปีที่ผ่านมาที่จนถึงตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือที่เป็นธรรมโดยเฉพาะกับชาวบ้านในเขตดอนเมืองค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นจ่ายเงินครอบครัวละ 20,000 บาทขณะที่ทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์เองนะคะวันนี้ก็ออกมาเรียกร้องอำนาจในการจัดการให้กับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือให้เท่าเทียมกับต่างจังหวัดค่ะ โดยเป็นทางด้านของนายกรจาติกวณิชนะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยสสกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์เดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลให้สิทธิอำนาจที่ชัดเจนแก่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการอนุมัติเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมการจ่ายเงินเยียวยาขั้นต่ำและการบริหารจัดการการเยียวยาในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้เท่าเทียมกับต่างจังหวัด
ครับก็ต้องก่อนอื่นขอขอบคุณท่านรองนายกนะครับที่ได้ลงมารับเรื่อง ก็เป็นบรรยากาศนะครับการแก้ปัญหาร่วมกันที่ดีนะครับแล้วก็ผู้ที่จะได้รับประโยชน์ ก็คือพี่น้องประชาชน ในรอบนี้ก็คือในส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วก็อาจจะหมายถึงพี่น้องประชาชนที่ ยังมีปัญหาเรื่องของเงินเยียวยาที่ขาดความเสมอภาคในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วย นะครับเราในส่วนของสสกรุงเทพมหานครก็ปฏิบัติหน้าที่ของเรานะครับในการที่จะพยายามแก้ปัญหาให้กับประชาชนวันนี้ที่มานำเสนอ แนววิธีนะครับทางออกที่อาจจะคลี่คลายความขัดแย้งที่มีนะครับก็มีข้อเสนออยู่2ข้อ ข้อแรกก็คือขอให้ทางรัฐบาลเนี่ย ให้สิทธิ์อย่างชัดเจนนะครับให้กับทางผู้ว่ากทม ที่จะสามารถกำหนดเม็ดเงินเยียวยาขั้นต่ำ ให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการถกเถียงกันนะครับระหว่างทางกระทรวงมหาดไทยกับกทมเองว่ามีอำนาจหรือไม่มีก็เอาให้ชัดไปเลยนะครับแล้วก็ ข้อเท็จจริงวันนี้ที่เห็นตรงกันนะครับก็คือณวันนี้เนี่ยพูดง่ายๆคือเจ้าหน้าที่ไม่กล้าเซ็นนะครับว่า เท็จจริงแล้วพี่น้องประชาชน เสียหายเท่าไหร่เพราะว่า ร่องรอยความเสียหายเวลาผ่านไปก็จางไปด้วยหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อที่จะให้มีการ ชดเชยในระดับที่พอมีความเป็นธรรมต่อประชาชนเนี่ยก็ให้อำนาจทางกทมสามารถที่จะเคาะได้เลยนะครับว่าเม็ดเงินขั้นต่ำที่ทุกคนควรจะได้รับควรจะเป็นเท่าใด ความลักลั่นในแง่ของ วงเงินชดเชยบ้านสองหลังติดกัน ได้รับการชดเชยต่างกันก็จะหายไปนะครับความขัดแย้งในสังคมก็จะลดราความกดดันต่อรัฐบาลก็จะหายไปด้วยคือด้วยการ ใช้อำนาจดุลพินิจของทางรัฐบาลง่ายๆในลักษณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ค่อนข้างมาก ส่วนเรื่องที่2ก็คือขอสิทธิ์ให้กับคนกรุงเทพเท่าเทียมกันกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับในเรื่องของการได้รับการชดเชยความเสียหายต่อทรัพย์สินบางประเภทอย่างเช่นเครื่องครัวเครื่องนุ่งห่มเครื่องนอนนะครับจากอุทกภัย ซึ่งมูลค่าโดยรวมก็ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับ โดยประมาณก็คือ 5,000 บาท ซึ่งตรงนี้ก็เสนอให้ ทางรัฐบาล ผ่านท่านรองนายกได้พิจารณาด้วยในทั้งสองเรื่องท่านรองนายกก็มองว่าเหมือนกับที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นะครับสมเหตุสมผลแล้วก็พร้อมที่จะนำไปสู่การพิจารณา ส่วนเรื่องของระยะเวลาในการ ขึ้นทะเบียนนะครับท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่ว่าท่านพร้อมที่จะขยายเวลาให้กับประชาชนสามารถที่จะมา ที่ตกหล่นนะครับสามารถที่จะมาขึ้นทะเบียนเพิ่มเติมด้วยและเมื่อมีความชัดเจนว่าในส่วนของกทมนั้น ผู้ว่าสามารถที่จะกำหนด วงเงินชดเชยขั้นต่ำได้นะครับประชาชนที่มาขึ้นทะเบียนก็จะมีความมั่นใจว่าเมื่อขึ้นแล้ว ผ่านการตรวจสอบแล้วเนี่ยจะได้รับการชดเชย ในระดับใดนะครับเพราะนั้นทั้งหมดน่าจะช่วยในการที่จะคลี่คลายความกังวลในส่วนของพี่น้องประชาชนได้นะครับก็ดีใจที่สามารถที่จะ นำเสนอนะครับแนวทางที่คิดว่าน่าที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ในวันนี้ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ขณะที่นายยงยุทธนะคะก็ระบุว่าจะรับข้อเสนอของทางพรรคประชาธิปัตย์และจะเตรียมส่งให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมขั้นต่ำ 10,000 บาทตามที่ได้ร้องขอพร้อมกันนี้จะขยายเวลาให้กับประชาชนที่ยังตกหล่นในการยื่นเอกสารได้อีกแต่ทั้งนี้รัฐบาลก็ไม่สามารถจ่ายเงินเยียวยาได้ในหลังละ 20,000 บาททุกหลังคาเรือนและกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้เรียกร้องในเรื่องนี้มาแต่อย่างใดและสำหรับการพูดคุยในวันนี้ก็ไม่ได้มีการเรียกร้องในประเด็นนี้แต่ก็จะมีการหารือกันในประเด็นการจ่ายตามความเป็นจริง
ผมใส่ใจต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ในกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะว่า ผม กังวลว่าพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยครับจะเข้าใจว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับหน่วยราชการสำคัญ2หน่วยนั่นก็คือ ภาครัฐนะครับ แล้วก็เอาไม่ได้ครับจ่าย 20,000 ไม่จ่ายอยู่แล้ว แล้วทาง คณะท่านกรกับคณะที่มาก็ได้มาเรียกร้อง 20,000 ฮะมาเรียกร้องในความเป็นจริงที่มันยุติธรรมที่ทำได้ นะครับไม่ได้มาเรียกร้องอะไรที่มันถ้าเป็น 20,000 20,000 นี่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วมันก็จะ สร้างความปั่นป่วนไปทั่วไม่ได้เรียกร้องหนังสือเรียกร้องไม่ได้บอกให้ 20,000 ให้จ่าย ขั้นต่ำที่จะ
ค่ะท่านผู้ชมคะไม่เพียงแต่ความเดือดร้อนนะคะของประชาชนจากปัญหาน้ำท่วมเท่านั้นนะคะที่ยังคงรอการแก้ไขกันอยู่แต่ว่าปัญหาของบรรดาพี่น้องเกษตรกรจากภาคกลางทั้งจากนะคะจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีที่วันนี้ได้มีการนำเอารถแทรกเตอร์เกี่ยวข้าวนะคะจำนวนกว่า10คันด้วยกันค่ะนำไปจอดนะคะขวางปิดถนนพิษณุโลกบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลและก็หน้าสำนักงานข้าราชการพลเรือนหรือว่ากผ.พร้อมกับมีการราดน้ำมันอะไหล่นะคะที่ไม่ได้คุณภาพและเตรียมจุดไฟเผาหลังจากที่พวกเขาได้ปักหลักชุมนุมเรียกร้องกันมาตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข โดยแกนนำผู้ชุมนุมกล่าวว่าตั้งแต่เริ่มชุมนุมมามีตัวแทนรัฐบาลและสยามคูโบต้ามาเจรจาแล้วโดยทางสยามคูโบต้านั้นได้ยื่นข้อเสนอค่าชดเชยให้เพียงคันละ 10,000 บาทพร้อมกับซ่อมแซมรถที่เสียหายโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายรวมถึงยกเลิกนะคะหนี้สินทั้งหมดให้แต่ ก็ไม่ใช่ข้อเรียกร้องที่ผู้ชุมนุมนั้นต้องการให้สยามคูโบต้าชดเชยเงินดาวนะคะจำนวน 450,000 บาทและขอค่างวดคืนอีก 50% รวมทั้งขอให้ยกเลิกหนี้รวมทั้งคดีความทั้งหมดที่มีอยู่เนื่องจากข้อเสนอที่จะซ่อมแซมให้นั้นไม่มีการรับประกันค่ะว่าจะใช้งานได้อีกนานเท่าไหร่และที่ผ่านมาก็เคยซ่อมรถมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าก็ยังคงเสียอยู่เป็นประจำจึงต้องการได้เงินตามข้อเรียกร้องและจะคืนรถทุกคันที่เสียให้กับทางสยามคูโบต้าโดยผู้ชุมนุมนะคะยอมเปิดถนน2ช่องทางให้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้เข้าไปเจรจาแต่ก็ยังคงประกาศและค่ะว่าจะปักหลักชุมนุมกันต่อไปจนกว่าจะได้รับคำตอบที่พอใจค่ะ
ค่ะนอกจากม็อบคูโบต้าวันนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะเรายังอยู่กันด้วยเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะที่นอกเหนือจากประสบปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ยังประสบกับปัญหาปุ๋ยปลอมค่ะที่เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยคราวละหลายหมื่นบาทแต่ว่าผลผลิตที่ได้ออกมานั้นกลับไม่คุ้มค่านะคะซึ่งวันนี้เองทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกับ3หน่วยงานค่ะออกมาตรการปราบปรามปุ๋ยปลอมพร้อมกับตรวจเข้มภายใน7วันโดยการปราบปรามจับกลุ่มดำเนินคดีในขั้นสูงสุดค่ะ โดยในวันนี้นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายวรวัฒน์เอื้อพิญญากุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมแถลงข่าวเรื่องมาตรการปราบปรามปุ๋ยปลอมจากที่ได้รับการร้องเรียนจากเกษตรกรทั่วภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบซึ่งทางรัฐบาลจึงได้ลงไปตรวจสอบจากกรมวิชาการเกษตรด้วยการตั้งสารวัตรเกษตรตรวจสอบการติดตามการดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่ผลิตปุ๋ยนะคะและกับผู้ที่ผลิตปุ๋ยปลอมและผลิตภัณฑ์ทางเกษตรแต่เนื่องจากว่ากลไกของรัฐกับผู้ผลิตทางการเกษตรนั้นยังพบว่ามีการหลีกเลี่ยงและในข้อกฎหมายในการเกษตรที่เบาเกินไปจึงทำให้ผู้ค้าปุ๋ยปลอมนั้นไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายค่ะ ทั้งนี้จึงได้ประสานกับ3หน่วยงานประกอบไปด้วยสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือปคบ.และกรมวิชาการเกษตรในการร่วมกันตรวจสอบจับกลุ่มปราบปรามและดำเนินคดีในการประสานความร่วมมือในชื่อภารกิจนะคะ เจอปลอมจับจริง ซึ่งทั้ง 3 หน่วยงานนี้ค่ะก็จะมีการตรวจสอบและก็เร่งรับคุณภาพที่มีการตรวจสอบแล้วนอกจากนี้นะคะยังขอความร่วมมือจากเกษตรกรและประชาชนที่พบเห็นปุ๋ยและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรปลอมให้โทรศัพท์มาแจ้งได้ที่สายด่วน 1166 เพื่อให้ความมั่นใจกับเกษตรกรในฤดูการเพาะปลูกที่ปลอดจากผลิตภัณฑ์ปลอมซึ่งภายใน 7 วันนี้นะคะทั้ง 3 หน่วยงานก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดโดยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก